สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้นะครับจะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ นะครับรุ่น เอ็ม เอ็กซ์ หกหกศูนย์ นะครับสำหรับตัวนี้ความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับมี รองรับระบบภาพ สาม ดี หรือว่ารองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับตัวนี้สำหรับ BenQ MX หกหกศูนย์ นะครับความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมน Contrast Ratio ห้าพัน ต่อ หนึ่ง นะครับความละเอียด หนึ่งพันยี่สิบสี่ คูณ เจ็ดร้อยหกสิบแปด หรือว่า XGA นะครับตัวนี้เป็น ดี แอล พี Projector รองรับระบบภาพ สาม มิตินะครับหรือว่ารองรับระบบภาพ สาม ดี นะครับ ช่องต่อทางด้านหลังมีครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น เอ วี เหลืองแดงขาวแล้วก็ วี จี เอ สำหรับต่อคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กแล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับให้ทั้งสัญญาณภาพและเสียงนะครับผู้ชมครับมาดู รายละเอียดทางด้านหน้านะครับเครื่องสวยงามมากครับคุณผู้ชมครับเครื่องสภาพใหม่นะครับพร้อมรีโมทของแท้แล้วก็มี กระเป๋าให้นะครับแล้วก็มีคู่มือต่างๆอยู่ในนั้นมีสายให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสายสำหรับต่อคอมพิวเตอร์นะครับสาย วี จี เอ นะครับตอนนี้ผมเปิดเครื่อง standby ไว้แล้วนะครับทดสอบ ดูคลิปให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันดีกว่านะครับว่าเจ้า BenQ MX หกหกศูนย์ ตัวนี้นะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนั้นจะสว่างดีขนาดไหนครับเปิดไฟเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับมาดูกันเลยครับนี่ครับ อือหือ คุณผู้ชมครับมาดูครับ มาดูแสงแจ่มกันนะครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับตัวนี้ BenQ MX หกหกศูนย์ ครับความสว่างนะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนทีเดียวนะครับตัวนี้ถือว่าไม่ธรรมดานะครับ สามพันสองร้อย ลูเมนครับ ถือว่า ยอดเยี่ยมจริงๆครับ สามพันสองร้อย ลูเมนครับดูครับดูภาพดูสีสันครับผมไม่ได้ขยายให้เต็มจอนะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสภาพนี้ใหม่กิ๊บเลยครับดูครับสภาพสวยใส ไร้ร่องรอยครับสำหรับตัวนี้นะครับ อือหือดูครับสี โอ้โหสีสันครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห สามพันสองร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับดูสุดยอดจริงๆนะครับแม้กระทั่งฉายตอนเปิดไฟครับ ฉายตอนเปิดไฟยังแจ่มยังสว่างได้ขนาดนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้โห คุณผู้ชมไปดูนกแก้วใกล้ๆกันครับ อือหือแม่เจ้าประคุณเอ้ย โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ นี่คือโปรเจคเตอร์ BenQ นะครับ เอ็ม เอ็กซ์ หกหกศูนย์ นะครับความสว่าง สามพันสองร้อย ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ สามพันสองร้อย ลูเมนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา หกพันห้าร้อย บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง เก้า เก้า แปด ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ